สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ SomchaiDIY นะครับวันนี้มาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับทุกวันเสาร์ตอนค่ำๆนะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็มีวันหยุดติดต่อกันสามวันนะครับคือวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่และท่านก็เดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดผมก็ ไปเยี่ยมคุณแม่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ เรา ไปกันทั้งครอบครัวพอผมจองตั๋วเครื่องบินได้ผมก็บอกกับสมาชิกครอบครัวนะครับว่าได้ตั๋วแล้วนะเราจะเดินทางวันเสาร์ เครื่องบินตอนสี่โมงครึ่งนะครับ สิบหกจุดสามศูนย์ ทันทีที่ผมบอกนะครับว่าเราเดินทางเที่ยวสี่โมงครึ่งนะครับ ลูกๆถามขึ้นมาทันทีนะครับว่า แล้วอย่างนี้เราจะออกจากบ้านตั้งแต่กี่โมง ผมไม่ได้ตอบทันทีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ทราบดีว่าทำไมเขาถึงถามเนื่องจากว่าการเดินทางที่ผ่านมานะครับทำให้เขาต้อง กังวลวิ่งเหนื่อยกระหืดกระหอบบางครั้งถึงขั้นอ้วกนะครับเพราะว่าผมเผื่อเวลาผิดพลาดแล้วทำให้เกือบจะไม่ทันเที่ยวบินนะครับเกือบจะตกเครื่องนะครับ คราวนี้นะครับก็เลยตั้งหลักหน่อยนะครับก่อนที่จะตอบนะครับ แทนที่ผมจะตอบไปว่าหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงนะครับผมใช้วิธีกลับไปนึกถึงเวลาที่ใช้ในแต่ละขั้นตอนนะครับในการเดินทางของผมครั้งที่ผ่านๆมานะครับเท่าที่ผมพอจะจำได้นะครับก็มี ทั้งหมดหกขั้นตอนนะครับและแต่ละขั้นตอนเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาที่แตกต่างกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเรามาถึงอาคารผู้โดยสารที่เป็น ขาออกนะครับที่เรียกว่า departure นะครับ สิ่งที่เราจะเจอนะครับ เราจะเจอกับการเอ็กซเรย์กระเป๋าทุกใบนะครับก่อนที่จะเช็คอินนะครับ แต่ตอนที่ผมไปที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ขั้นตอนการเอ็กซเรย์กระเป๋าเนี่ยเขาเขาไม่มีนะครับเขาไปเอ็กซเรย์ตอนที่เช็คอินแล้วนะครับซึ่ง พอเรามาถึงตรงนี้นะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราเช็คอินที่ row เช็คอินนะครับหรือว่าแถวนะครับเท่าไหร่เราจะต้องไปดูที่จอตรงนี้นะครับ บางครั้งนะครับเราอาจจะต้องเผื่อในการหา ช่องเช็คอินนะครับไว้ประมาณสัก ห้านาทีนะครับขั้นตอนก่อนที่จะมาถึงเช็คอินเนี่ย เราจะต้องเข้าคิวก่อนนะครับตรงนี้นะครับอาจจะมีคิวอยู่วันที่ ช้าที่สุดที่ผมไปเข้าคิวนะครับใช้เวลาประมาณ สี่สิบนาทีนะครับคิวยาวมากเลย
เชียงใหม่อุบลบ่ายสามห้านาทีอีกไหมคะ เชียงใหม่อุบลบ่ายสามห้านาทีค่ะ Any passenger go to เชียงใหม่อุบลราชธานี three oh five
เยอะคน เมื่อเช็คอินเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้บัตรขึ้นเครื่องหรือที่เรียกว่า boarding pass นะครับ ตัว boarding pass นะครับก็จะบอกเราว่าเวลาที่เขาเรียกขึ้นเครื่องเนี่ยกี่โมงนะครับ และ ช่องที่เราจะไปขึ้นเครื่องหรือเรียกว่าประตูหรือ ภาษาอังกฤษเรียกว่าเกตนะครับอยู่ ช่องไหนนะครับ ซึ่งขั้นตอน ก่อนที่จะเข้าไปในห้องส่วนที่เป็นเฉพาะผู้โดยสารล้วนๆเนี่ยณวันที่ผมเดินทางก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ผมพบว่ามีขั้นตอนใหม่ที่ผมเพิ่งเจอครั้งแรกนะครับก็คือเราจะต้องมาดูกระเป๋า ผ่านตรง สายพานลำเลียงนะครับเราต้องยืนดูตรงนั้นก่อนนะครับก่อนที่จะ เข้าไปนะครับเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่ากระเป๋าของเรา มีของต้องสงสัยที่ผิด กฎ ที่เป็นของต้องห้ามนะครับเป็นของที่ ไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้นะครับ ก็จะต้อง มายืนเฝ้ารอจนกระทั่งกระเป๋าของเราผ่านไปนะครับ อ๋อให้ดูก่อน ให้ดูก่อนไม่งั้นเขาจะเรียก อืม
And the depart every hour at gate number fifteen on third floor of Terminal two. Thank you.
เขาบอกว่ารอประมาณห้านาทีแต่ในความเป็นจริงนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนั้นนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเดินผ่านไปยังส่วนที่เป็นห้องที่เป็นผู้โดยสารล้วนๆนะครับตรงนี้นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับยืนตรวจบัตร ขึ้นเครื่องหรือว่า boarding pass นะครับกับบัตรประชาชนนะครับว่าตรงกันหรือไม่นะครับ ขาออกภายในประเทศนะครับแล้วก็มีชี้ตรงนี้นะครับ เฉพาะผู้โดยสารเท่านั้นนะฮะเห็นไหมครับ
แสดงบัตรประชาชนพร้อมบัตรที่นั่งนะคะ ขอบคุณค่ะให้ผู้
ขั้นตอนนี้จริงๆก็ไม่นานนะครับผมใส่ไว้ประมาณสัก ห้านาทีนะครับจากนั้นนะครับก็จะเดินต่อไปนะครับในส่วนของการเอ็กซเรย์กระเป๋าขึ้นเครื่องนะครับซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ยในตัวผู้โดยสารเองจะต้องเดินผ่านช่องหรือผ่านประตูที่ตรวจโลหะนะครับคือเข้าคิว รอเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่พอไปถึงเนี่ยเราจะต้องมีขั้นตอนในการถอดเข็มขัดนะครับบางที่นะครับก็มีการให้ถอดรองเท้าด้วยนะครับและเอาคอมพิวเตอร์นะครับออกมาข้างนอกและยังไม่พอนะครับถ้าหากเอ็กซเรย์ พบว่ากระเป๋าของท่านมีสิ่งที่ต้องสงสัยนะครับ เขาจะขอให้เราเปิดกระเป๋าให้เขาดูนะครับซึ่งก็เสียเวลาขึ้นไปอีกนะครับอีกทั้งตัวเราถ้ามีนาฬิกามีพวกแหวนพวกพวงกุญแจอยู่แล้ว ไม่ได้แยกออกมานะครับเราเดินผ่านประตูและมีเสียงร้องเนี่ย เราก็จะถูกตรวจโดยละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนตรงนี้อาจจะต้องเผื่อเวลาไว้ถึง สามสิบ นาทีนะครับท่านผู้ชม และเมื่อตรวจทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องแต่งตัวใหม่นะเอากระเป๋าอะไรต่างๆที่เปิดที่อาจจะโดนสุ่มเปิดนะครับก็แพ็คกลับตรงนี้ต้องระวังให้ดีทำด้วยความใจเย็นและรอบคอบเพราะบางทีเราใส่ของครบไม่ครบนะครับเขาไม่สนใจนะฮะคอมพิวเตอร์ได้มาหรือเปล่านะครับพวก iPad โทรศัพท์มือถือนะครับก็ผมเลยเผื่อเวลาไว้สามสิบนาที จาก เอ็กซเรย์นะครับจุดตรวจเนี่ยนะครับเราต้องเดินไปยังที่ gate นะครับหรือว่าประตูขึ้นเครื่องนะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ถ้าเป็นสนามบินเล็กๆเนี่ยก็ไม่ต้องเผื่อเวลาอะไรหรอกแต่ถ้าเป็นดอนเมืองหรือว่าเป็นสุวรรณภูมิเนี่ยเนื่องจากระหว่างจุดขึ้นเครื่องหรือว่าประตูขึ้นเครื่องเนี่ยกับเอ็กซเรย์มันห่างกันนะครับห่างกันพอผ่านตรงด่านที่ตรวจเรื่องความปลอดภัยนะครับให้สังเกตดูมีป้ายอย่างนี้นะครับบอกว่าประตูขึ้นเครื่องทางทางออกขึ้นเครื่องที่เท่าไหร่นะครับ ของเราเท่าไหร่ลูก สี่สิบหกถูกแล้วนะทางนี้นะถ้าไม่ใช่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับเผื่อการเดินตรงนี้ไว้สักสิบนาทีเพราะว่าระหว่างเดินทางบางทีเราแวะเข้าห้องน้ำนะครับ สามสี่อีกเกตเดียว เข้าห้องน้ำไหมเข้าได้นะ ในกรณีที่เดินทางไปต่างประเทศเราต้องไปผ่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับเพื่อทำเอกสาร แต่ในที่นี้ผมขอพูดถึงเฉพาะการเดินทางในประเทศก่อนแล้วก็ข้ามไปตรงนี้เผื่อไว้สิบนาที ผมควรจะมาถึงเกตเนี่ยสักสามสิบนาทีนะครับเพื่อจะได้มีเวลา แก้ปัญหาหากว่าเราไปผิดเกตหรือว่าดู หมายเลขเกตผิดหรือว่าบางทีระหว่างทางเดินนะครับเราเห็นของอะไรน่าสนใจนะครับร้านค้าต่างๆเราอาจจะแวะดูแวะชม
กล่องแล้วก็มาม่านะคะ รับเครื่องดื่มเพิ่มไหมคะ
เวลาที่ ตั๋วนะครับเขียนไว้ว่าสี่โมงครึ่งนะครับไม่ได้หมายความว่า เขาเปิดให้เราขึ้นเครื่องบินตอนสี่โมงครึ่งนะครับเพราะว่าสี่โมงครึ่งคือเวลาที่เครื่องออกเดินทางนะครับหรือว่าลอยจากพื้นนะครับนั่นหมายความว่าเขาจะต้องเปิดให้เราเนี่ยเข้าไปก่อนเวลาสี่โมงครึ่งเพื่อที่จะไปจัดที่นั่งเพื่อที่จะเอากระเป๋าไปเก็บให้เรียบร้อยนะครับคนนับร้อยคนนะครับต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับประมาณ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ นาทีนะครับถ้าสายการบินในประเทศนะครับถ้าเป็นต่างประเทศก็อาจจะ สี่สิบ หรือ สี่สิบห้า นาทีนะครับคือเวลาที่เขาเรียกขึ้นเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเวลาหายไป สามสิบ นาทีนะครับตรงนี้นะครับ งั้นเวลาที่ เขาเรียกขึ้นเครื่องก็คือ สี่โมงตรงนะครับ ก่อนที่ผมจะตอบคำถามสมาชิกในครอบครัวว่าเราเผื่อเวลาไว้กี่ชั่วโมงผมก็เอาเวลาทั้งหมดนี่นะครับมาลบออกนะครับจากเวลาที่เครื่องออกเวลาเครื่องออกก็คือสี่โมงครึ่งนะครับก็คือเวลานี้นะครับเวลาที่เรียกขึ้นเครื่องนะครับจะเรียกก่อนประมาณสามสิบนาทีนะครับ ก็คือนี่นะครับถอยมาสี่โมงตรงนะครับเวลาที่กะว่าจะใช้อยู่ที่เกตนะครับกะว่าผมควรจะมาถึงที่เกตเนี่ย สามสิบนาทีนะครับ ก่อนที่เขาจะเรียกขึ้นเครื่องผมก็ถอยมาอีกสามสิบนาทีนะครับ และก็ระหว่างทางเดินนะครับผมก็ถอยกลับมานะครับอีกสิบนาที ที่จุดเอ็กซเรย์นะครับตรงนี้ผมเผื่อเวลาไว้สามสิบนาทีนะครับก็ถอยกลับมาอีกสามสิบนาทีก็คือตรงนี้ นะครับ ตรวจบัตรขึ้นเครื่องนะครับก็ ห้านาทีอยู่ตรงนี้นะครับจุดที่รอดูกระเป๋าอีกสิบห้านาทีถอยกลับมาเช็คอินนะครับ ถอยกลับไปสี่สิบนาทีก็คือ นี่คือสามสิบนะครับและถอยมาที่สิบตรงนี้นะครับตรงจุดนี้นะครับจุดที่ก่อนจะเช็คอินนะครับที่เราเดินหาโร เช็คอินนะครับหรือบางที่เนี่ยต้องมีเอ็กซเรย์กระเป๋าที่เช็คอินตรงนี้นะครับก็ไว้ห้านาทีนะครับ นั่นก็เท่ากับว่าเราเผื่อเวลานะครับเอาไว้สองชั่วโมงกับสี่สิบห้านาทีนะครับก่อนเวลาที่เครื่องบินออกนะครับท่านผู้ชมทีนี้ท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะมีข้อสงสัยว่า ในเมื่อทั่วไปเนี่ยครับจุดเคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยเขาจะเปิดให้เราเช็คอินก่อนล่วงหน้าแค่เพียงสองชั่วโมงนะครับบางที่นะครับแต่เราไป สองชั่วโมงสี่สิบห้านาทีแล้วสี่สิบห้านาทีนะครับเราจะเอาเวลาไปใช้ที่ไหนอย่างไรนะครับในความเป็นจริงนะครับบางสนามบินนะครับก็จะมีการเอ็กซเรย์ก่อนที่จะเข้าจุดเช็คอินนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ท่านอาจจะเจอปัญหา อย่างเช่น กระเป๋าท่านนะครับมี power bank หรือว่าแบตสำรองของโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือ ท่านแพ็คกระเป๋ามาแล้วมีพบของต้องสงสัยนะครับท่านจะต้อง เปิดให้เขาดูนะครับแล้วแพ็คใหม่นะครับและต้องอาจจะต้องมีการแยกไปแพ็คให้เรียบร้อยต่างหากหรือมีการถ่ายเทของตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลานะครับ
Ladies and gentlemen, may we have your attention please? Keep in
ใส่กล่องใช่ไหม ต้องมาพันใหม่นะครับ เพราะว่า มีของบางอย่างที่ไม่สามารถหิ้วขึ้นเครื่องได้ จะต้องแพ็คให้เรียบร้อยนะครับ ก็เสียเวลา ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ ผมต้องต่อคิว หรือถ้าหากท่านไม่มีปัญหาอะไรครับ เราก็สามารถที่จะไปเข้าคิวเป็นคนแรกนะครับ เมื่อคิวเช็คอินเปิดนะครับ เราก็ได้เช็คอินเป็นคนแรก แล้วก็ lemon roll ชิ้นหนึ่ง
ทำไม ไข่ร้อนน้ำ
คือ
ร้อนได้เลยนะ
เผื่อเวลาไว้เยอะๆนะครับ เวลาที่เหลือ ก็พอมาถึง gate เราก็สามารถที่จะซื้อข้าวของซื้อของกินไปฝากคนที่บ้านหรือว่ากินรองท้องก่อนขึ้นเครื่องก็ได้นะครับ นี่คนแรก ส่วนนี่คนที่สอง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่คนแรกเลย
ได้ครับ แถวนี้หนึ่งเอได้เนี่ย
โอ้โห เยี่ยมมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
หนึ่ง F นะครับ
สามารถที่จะเลือกที่นั่งที่ดีๆที่เราต้องการได้นะครับ เช่นที่นั่งริมหน้าต่าง หรือว่าบาง หรือบางคนนะครับก็ ชอบที่จะนั่งบริเวณ ทางเดิน เราก็สามารถบอกเจ้าหน้าที่ตรงที่เช็คอินได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าการนั่งตรงติดทางเดินก็มีข้อสะดวกก็คือเราสามารถที่จะเข้าห้องน้ำหรือว่าเดินเข้าออก ลำตัวเครื่องบินได้สะดวกกว่าแถวที่อยู่ติดหน้าต่างนะครับ คนแรกนี่คนที่สอง หวังว่าข้อมูลวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ไม่เคยเดินทางและคิดจะเดินทางนะครับหรือว่าผู้ที่เดินทางไปแล้วบ่อยๆนะครับก็เท่ากับว่ามาอัปเดตสถานการณ์ความแออัดความหนาแน่นของสนามบินดอนเมืองให้ท่านผู้ชมชมนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ